สามีแวมไพร์ ภรรยามาเฟีย ตอนที่ 12 แวมไพร์สร้างตัว MILIN เลือกตู้สล็อตตู้ที่ตั้งอยู่ในเสาต้นด้านในสุด มองซ้ายมองขวาเห็นว่าไม่มีใครทันสังเกตเห็นว่าเธอเป็นพนักงานของที่นี่ เลยรีบนั่งเล่นเพื่อฆ่าเวลารอไปเรื่อยๆ เพ่งมองเข้าไปในหน้าจอ แก้ระบบข้างในตู้โดยเปลี่ยนรอบแจ็คพอตให้หมุนเร็วขึ้น เธอยกยิ้มมุมปากอย่างพออกพอใจ เพราะทำแจ็คพอตแตกได้ถึง5ครั้งติดต่อกันแล้ว ไม่เห็นจะยาก เล่นง่ายๆแค่นี้เลย MILIN ชื่นชมผลงานของตัวเอง ในมือมีบาร์โค้ดที่แสดงจำนวนเงินอยู่เต็มกำมือ ไม่ทำมันแล้วงานเข้าบ่อนอย่างเดียวน่าจะรวยเร็ว เธอยิ้มให้กับเงินก้อนนั้นที่มันมากพอเพราะไม่มีกระเป๋าใส่ พลันสายตาเหลือบไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เดินผ่านมาพอดี สัญชาตญาณบางอย่างมันบอกว่าเธอไว้ใจผู้หญิงคนนี้ได้จึงรีบเรียกเอาไว้ คุณคะ อย่าเพิ่งไปค่ะ เธอคนนั้นชะงักฝีเท้า หมุนตัวกลับมาหาด้วยรอยยิ้มเป็นมิตร คำแรกที่หลุดออกมาจากเรียวปากสวยคือสวยมาก สวยจน MILIN ที่เป็นผู้หญิงด้วยกันยังต้องมนต์สะกดพูดอะไรไม่ออกไปเกือบนาที มีอะไรหรือเปล่าคะ ยิ่งได้ฟังน้ำเสียงแล้วยิ่งน่าฟังเข้าไปใหญ่ จากนั้นทั้งสองจึงพูดคุยทักทายกันพอหอมปากหอมคอ จนรู้ว่าเธอชื่ออิซซี่ เพิ่งเข้ามาสมัครทำงานที่นี่ กำลังจะกลับบ้านแต่ก็ถูก MILIN เรียกเอาไว้พอดี หน้าที่ของอิซซี่นั้นต้องเป็นคนคอยเอากระดาษบาร์โค้ดที่ได้นี้ไปทยอยแลกเงินมาเก็บไว้ในกระเป๋าเป้ของอิซซี่ ส่วน MILIN จะเป็นฝ่ายเล่นอย่างเดียวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาและเสียโอกาส ดวงกำลังมาใครเขาอยากจะลุกกัน โห สุดยอด มีทริคอะไรบ้างเนี่ย พอบอกได้ไหม เสียงทุ้มของผู้ชายดังขึ้นจากด้านหลัง MILIN หันกลับมามองตามเสียงเห็นกลุ่มคนนับสิบชีวิตที่กำลังยืนล้อมมุงดูเธอเล่นด้วยความตื่นเต้นและคอยลุ้นไปด้วย แจ็คพอตแตกอีกแล้ว ชายคนดังกล่าวปรบมือดีใจ เหมือนตัวเองนั้นเล่นได้ไปด้วย เรียกเสียงโห่ร้องดีใจให้ดังไปตามๆกัน คนที่เดินผ่านไปผ่านมาก็เริ่มสนใจจนต้องเดินเข้ามาสมทบ กลับกลายเป็นว่าตอนนี้มีกลุ่มคนกลุ่มใหญ่กำลังล้อมวงดูเธอเล่นอยู่ ทางด้านเดมอนที่กำลังเดินสำรวจดูความเรียบร้อยของคาสิโนในส่วนของรูเล็ตที่วันนี้มีนักพนันเยอะมากเป็นพิเศษ แต่ก็ต้องหยุดเดินเมื่อวอร์มเพิ่งรับสายจากลูกน้องและกำลังโน้มตัวเข้ามากระซิบบอก นายครับ วันนี้แจ็คพอตแตกรอบที่20แล้วครับ จากตู้สล็อตตัวที่89 คิ้วขมวดมุ่นทันทีที่ได้รับรายงาน มันคงไม่มีทางเป็นไปได้แน่ๆ ที่รางวัลใหญ่จะออกติดต่อกันถึง20ครั้ง มันเกิดขึ้นได้ยังไง ไม่ทราบครับ ตอนนี้เธอกำลังเล่นอยู่ครับ และรอบที่ 21 22 ก็กำลังแตกตามมาครับ เธอ ครับ นาย เป็นผู้หญิงครับ แจ็คพอตแตกทุกรอบเลยครับ ไม่มีสักครั้งที่เธอเสีย เล่นทุกรอบแต่ไม่เสียสักรอบ ทั้งยังทำแจ็คพอตแตกติดๆกันขนาดนี้ คงไม่มีทางเป็นไปได้แน่ เธอคนนั้นต้องทำอะไรกับระบบของเขาแน่ ได้ยินอย่างนั้น เดมอนไม่รีรอมุ่งหน้าไปยังตู้สล็อตตัวที่ว่าทันที เหล่าฝูงชนเริ่มสลายเป็นวงกว้าง เมื่อการ์ดร่างยักษ์หน้าโหดเดินแหวกทางเป็นวงกว้างเข้ามา MILIN ส่งสัญญาณและนัดกับอิซซี่ให้รีบหนีไปคนละทางแล้วค่อยติดต่อกันทีหลัง ส่วนเธอนั้นจะทำเนียนเข้าไปทำงานต่อ จึงอาศัยจังหวะช่วงคนเริ่มชุลมุนมุดฝ่าฝูงชนออกมา เธอไหวตัวทันครับนาย เสียงที่ MILIN ได้ยินตามหลังมา ก่อนทำเนียนเดินเลี่ยงไปยังห้องน้ำที่ตัวเองต้องรับผิดชอบ ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น คนเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย ที่นี่คนเยอะแบบนี้ทุกวันไหมคะ เธอทำเนียนหยิบถุงขยะและที่คีบเดินเข้าไปคีบกระดาษชำระทีละห้อง ทั้งยังยกหลังมือขึ้นเช็ดเหงื่อ แสร้งว่าเหนื่อยที่ต้องทำงานในห้องน้ำพวกนี้ เธอกลับมานานหรือยัง พี่จ๋ามอง MILIN อย่างจับผิด คิดว่าเธอคงต้องไปแอบอู้ที่ไหนมาแน่ ทั้งๆที่เธอเข้ามาทำงานเลทเกือบ2 ชั่วโมง เพราะมัวแต่ติดลม เห็นว่าได้ก็เล่นไปเรื่อยๆ นานแล้วค่ะ พี่จ๋ามาหาฉันที่นี่มีอะไรหรือเปล่าคะ มีงานตรงไหนอยากให้ฉันไปทำอีกไหม เธอยิ้มอย่างเต็มใจ เสนอตัวเป็นจิตอาสาเต็มที่ รีบเคลียร์ห้องน้ำให้เรียบร้อย เดี๋ยวแม่บ้านคนอื่นจะเข้ามาดูแลต่อจากเธอ ส่วนเธอวันนี้ก็เลิกงานไปได้แล้ว เลิกงาน ฉันเพิ่งทำได้ไม่กี่ชั่วโมงเอง จะให้เลิกแล้วหรอคะ งานสบายจัง ก็แหงล่ะ เธอแทบไม่ได้ทำงานจริงๆจังๆเลยสักอย่าง อืม เห็นว่าเริ่มทำงานวันแรก คุณวีเลยไม่อยากให้เธอทำงานหนัก แค่วันนี้เลยให้เลิกก่อน ใจดีจัง กว่า MILIN จะกลับมาถึงห้องก็เกือบตีหนึ่ง วันนี้คงไม่มีแรงปีนผนังขึ้นไปส่งเดมอนเข้านอน พอหัวถึงหมอนปุ๊บ เธอก็หลับไปทันทีด้วยความอ่อนเพลีย เป็นเพราะไม่เคยทำงานใช้แรงมาก่อน ถึงจะทำนิดๆหน่อยๆ ก็ทำให้เธอเหนื่อยมากเป็นพิเศษ โชคยังดีที่วันนี้ไม่ต้องทำเต็มเวลา หากได้ทำเต็มเวลาเธอคงเหนื่อยมากกว่านี้เป็นร้อยเท่าเลย เป็นเวลาเกือบสัปดาห์ที่ MILIN ได้เข้ามาทำงานที่คลับและคาสิโนแห่งนี้ หน้าที่ก็เหมือนเดิมทุกอย่าง ยิ่งนับวันแขกยิ่งเยอะมากขึ้นเรื่อยๆ กระดาษชำระก็ขยันเต็มเสียเหลือเกิน เลยทำให้ต้องเข้าๆออกๆห้องน้ำทำความสะอาดเป็นว่าเล่น กว่าจะปลีกตัวไปพักผ่อนก็เกือบตีสองทุกวัน ไปๆมาๆ เธอก็สนิทสนมกับอิซซี่จนเหมือนเป็นเพื่อนแท้ที่รู้จักกันมานาน ทุกๆวันนั้นเธอเจียดเวลางานแอบเข้ามาเล่นตู้สล็อตและทำแจ็คพอตแตกทุกครั้ง แต่ครั้งนี้เธอเปลี่ยนตู้เล่นไปเรื่อยๆ ส่วนอิซซี่นั้นก็ทำเนียนเป็นเหมือนคนไม่รู้จักคอยเอาบาร์โค้ดไปแลกที่ตู้แลกให้อย่างเนียนๆ ก่อนที่พวกเธอทั้งสองจะแยกย้ายกันกลับไป แล้วค่อยนัดเจอกันทีหลังก่อนแยกย้ายกันกลับบ้านอีกครั้ง ทำมาเกือบสัปดาห์แล้วจึงไม่มีใครสงสัยหรือเอะใจอะไร ตอนนี้ทำให้MILINนั้นมีเงินเยอะพอสมควร นี่ฉันเป็นแวมไพร์สร้างตัวตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย เธอยิ้มให้กับยอดเงินที่โชว์ในบัญชี เพิ่งทำงานได้ไม่นานก็มีเงินเก็บเป็นกอบเป็นกำ ถ้าเทียบกับแวมไพร์คนอื่น เธอนั้นเข้าขั้นยากจนเลยล่ะ ญาติแวมไพร์คนอื่นๆของเธอนั้นติดระดับเศรษฐีท็อปๆของโลกกันทั้งนั้น เป็นเธอจริงๆด้วยครับนาย วอร์มชี้ไปยังหน้าจอมอนิเตอร์ เดมอนได้แต่กอดอกมองนิ่งๆไม่ได้พูดอะไรออกมา นายจะให้ผมไปตามตัวเธอขึ้นมาเลยไหมครับ เจ้านายไม่ตอบแบบนี้ วอร์มจึงสั่งให้ลูกน้องลงไปตามตัวเธอขึ้นมาพบ ส่วนเดมอนกลับไม่คิดจะรอเลยสักนิด อยู่ๆก็ก้าวลุกเดินออกจากห้องทำงานไปทันที เอ้า นาย ไม่รอพบเธอก่อนหรอครับ วอร์มรีบเรียกไล่หลัง และคำตอบที่ได้กลับมาคือ ไม่พบเธอแล้วครับ เธอกลับไปแล้ว พี่จะให้ผมไปตามเธอไหม ไปไปไม่ต้องไม่ต้อง แยกย้ายเลย แยกย้ายเลย วอร์มโบกมือไล่ไปไกลๆ ได้แต่ส่ายหน้าให้กับเจ้านาย ทำงานด้วยกันมาหลายปี งานก็ไม่ได้หนักหนามากมาย แต่มันหนักตรงที่ได้เจ้านายที่ไม่ค่อยชอบพูดชอบจานี้แหละ เพิ่งถึงห้องเลย มือเล็กดันประตูปิดเอาไว้ ใช้โทรศัพท์หนีบไว้กับหัวไหล่ ส่วนมืออีกข้างกำลังหยิบรองเท้าขึ้นวางไว้บนชั้น พรุ่งนี้ค่อยแบ่งกันก็ได้ ฉันไม่ได้รีบ เก็บไว้กับแกก่อน ทำไมแกถึงไว้ใจฉันขนาดนี้ เราเพิ่งรู้จักกันเองนะ ไม่กลัวฉันโกงแกหรือไง อิซซี่ที่อยู่ในสายถามกลับมา หน้าที่ของเธอเป็นเพียงคนคอยแลกเงินและเก็บเงินให้แค่นั้น แต่MILINก็แบ่งเงินให้เธอคนละครึ่งทุกครั้ง เซนส์มันบอกมั้ง ไม่เห็นต้องกลัวโกงเลย เงินนั่นก็หามาง่ายจะตาย เราทำอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์คงได้รวยเละแน่ ทำเป็นพูดไป เล่นได้ขนาดนี้ไม่กลัวเจ้าของเขาคิดว่าเราโกงมาหรือไง โกงอะไรล่ะ ไม่ได้โกงเลย ไม่ได้โกงอะไรเลยจริงๆสาบาน อีกอย่างเงินแค่นี้คาสิโนระดับนั้นไม่มีทางเจ๊งง่ายๆหรอก ฉันแค่รู้ทริคในการเล่นแค่นั้นเอง เอ๊ะ